สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเซลกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมีการมารีวิวนะคะ รถเกี่ยวนวดข้าวของคูโบต้านะคะ รุ่น 105X นะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวตามเซลกิ๊กไปดูเลยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะ มีสมรรถนะสูงสุดถึง 105 แรงม้านะคะ เป็นระบบ Center Direct Injection นะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเขาเนาะนะคะ มาดูในส่วนรถเกี่ยว ตัวนี้นะคะเป็น 105 นะคะ หน้าเกี่ยวนะคะของเขานะคะ กว้างอยู่ที่ 2 เมตรกับ 76 เซนติเมตรนะคะ เรียกได้ว่า เกี่ยวเร็วนะคะ และก็ได้งานไวนะคะ ค่ะและที่สำคัญนะคะตัว DC 105X คันนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบ Auto Monroe นะคะ หรือว่าระบบรักษาสมดุลอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรักษาสมดุลของรถนะคะ ให้ได้ดี แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถยกนะคะ จากพื้นนะคะ 10 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้คือสามารถทำงานได้ดีแล้วก็ลุยหลุมได้ดีมากๆค่ะ มาดูในส่วนของถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะ DC 105X คันนี้นะคะ สามารถบรรจุถังน้ำมันได้ถึง 105 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่มีสะดุดนะคะ ลดปัญหาการเติมน้ำมันแบบบ่อยๆ นั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยนะคะเหยียบขึ้นมานะคะ ในส่วนของตู้นวดนะคะ ตู้นวดของรถ 105 คันนี้นะคะ มีความยาวสูงสุดถึง 2 เมตรกับ 1 เซนติเมตรเลยค่ะ ถัดมานะคะมาดูในส่วนของถังเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถเก็บได้ถึง 1.4 ตันนะคะ และที่สำคัญนะคะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือนบนหน้าปัดนะคะ และก็มีเสียงเตือนนะคะ เวลาข้าวกำลังจะเต็มนั่นเองนะคะ มาค่ะมาดูในส่วนของล้อตีนตะขาบนะคะ ตัวนี้นะคะมีความกว้างถึง 57.5 เซนนะคะ ยาวนะคะสูงสุดถึง 190 เซนติเมตรนะคะ และก็ roller ของเขานะคะ DC 105 คันนี้นะคะ มี roller ถึง 7 ลูกนะคะ ช่วยลดปัญหา พื้นนาเสียหาย แล้วก็การใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ มาดูในส่วนของท่อส่งข้าวนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับองศาได้ถึง 235 องศานะคะ สามารถยืดสูงสุดได้ถึง 4.5 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ปรับต่ำสุดได้ถึง 1 เมตร 1 เซนติเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของระยะรับประกันนะคะ รถ DC 105X คันนี้นะคะ รับประกันสูงสุดถึง 1 ปีนะคะ หรือว่า 1,000 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะเป็นสายด่วนคูโบต้าปิติแทรกเตอร์อำเภอสว่างแดนดินนะคะ โทรเลยค่ะ 0813977256 ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการรีวิวรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 105X คันนี้นะคะ เซลกิ๊กก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็เซลกิ๊กก็จะขอฝากนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 042776993 นะคะหรือว่าที่หจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะคะ สายตรงเซลกิ๊กนะคะ 091 ค่ะ 8615697 นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ